เริ่มทำการแข่งขันในเวลา 5 4 3 2 1 เริ่มทำการแข่งขันครับ
นั่งค่ะนั่ง
เขาก็เบิ่งจะหน่อยกล่องไทยไป
อืม
เห็นกูบ่สู
เว้นมา มาทำไมอ่ะ
นี่ต้องหลีกเลย เอาหมายถึงฉันอยากเห็น
ร้อนไหม
สีบ่ชัดเลยอ่ะมันมืดมาก
โอ้
สูอีเห็นขีดตรงแขนกูนี่ โอ้ยอยู่ซื่อๆแหม่
คือไว้โลด ทำอะไรอยู่
โอ้ย นั่น
แต่ก็ติด ระยะไกลอาจจะสวยก็ได้ เนี้ยมเนี้ยม ข้างหัวข้างคอ
คิดว่าเห็นชัด เวลามันก็สิอันนี้ เขากดก่อนน้อยนึงถ้าเกินก็เกิน มีเวลาอยู่แล้ว
ไม่ขึ้นหรอ ไม่ถึงดีกว่าเกิน
กดนะยาวยาว 3 นาทีแล้ว ตัดตอดไปพุ่นเลย จะหมดแล้ว เฮ้ย บังป้อ คือเป็นเบื้องสั่น 5 นาทีแล้ว5 นาทีแล้ว
ผมหน่อย ผม น่ารักที่ปล่อยกองเขียวเลย จะน่ารักกว่านั้น
โอ้ย ตอนนี้เราเสีย ทำไมพวกเอาไม่ติด6 นาทีแล้ว ไม่ถึง10แสดงว่าเลย
ทำไมมันดัง ก็ไม่เห็นเลย
เสียงเบาแล้วเสียงเบาแล้ว
ลืมแว่น อยากเบิ่งก็เบิ่ง เวลาเบิดมือก็เบิ่งให้มันเบิดโลดกรรมการ
เมานิวเคลียร์ดังนิดเลย7 นาที 20 วินาทีแล้ว
อยากให้จัง
เนาะ
7:30แล้ว
7 กว่า
7
15
15
ฉันภาพเสียงดังกว่า8 นาทีแล้ว จับที่ใดก็ได้14 14 14 5 14 2แล้วก็จะ
ตัวลมก่อนก่อน โอ้ยสีสายคิดถึงเด้
<laughs>
แต่ตรงยิ้มดี
เห็นได้แล้ว
เสื้อดำหมดเลย
10 นาทีครึ่ง เขากดก้อนประมาณ10 วิ
ได้อีกจะสองคนแหละ เดี๋ยวเห็นเขาเดี๋ยว ผ้าแดง
บ่จำเป็นต้อง มอง
รายงานตัวเที่ยงเด้นี่ สิมากันตอนใด
ขึ้นย้อนแสงเขาเวอร์
เอ็มเหรอ คือแสง ขาดังกระตุกมือตบมือหลังใส่ถุงมือ
สงสัยกล้องจับเสียงเขาเป็นว่า
จับเลยค่ะ
สวยค่ะ
รัศมีกลางร่มรัตนาพรแบกกล้อง
ฉันนี่เป็นโปรดิวเซอร์เลยที่ไหนฉันได้มาเป็นตากล้อง
โปรดิวเซอร์เอาไปแปลงไฟล์
แล้ว
พอแล้วล่ะ
มันก็เห็นแล้วว่าพ่อแบบ
เป็นคนพูดคนเดียวเป็นไฟงาม
13แล้ว
ก็ให้ติงได้อยู่ก็ติงโลด <laughs> สินิ่งไปฮอดใด สิมานั่งนิ่งฮอดสุดท้ายก็ตายพอดี
อีก2 นาที
ไปเร็วหนู เขาสิจับเวลาเขาคือกัน
เฮ้ยมันสิติดแต่ถ้าเกินหักทีนึงเลย
ใจเย็นใจเย็น นาทีหนึ่งหักหนึ่ง
หักหนึ่งหักสามหักห้าตอบทีนะ
โอเคหมดแล้วล่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้วสิเบิดแล้ว พอดีแล้ววะน่ะ
โอ้ยเลิศมาก
พอดีเลย
ประมาณ เลิศอ่ะ